สวัสดีครับผมมาพบกับ FIFA23 นะครับแม่รอมาตั้งนานนะครับ กว่าจะออกเนี่ย รอเดือนกันยานะครับ รอเดือนกันยาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมเข้าเกมเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผมเลือกทีม เป็น classic match นะครับ ก็ทีมก็แมนเชสเตอร์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็เล่นกับเขาเรียกอะไรอ่ะ หัวเกมเลยแล้วกันนะครับ brand ambassador ของซีซั่นนี้นะครับ จะเรียก ยังไงดีพรีเซนเตอร์หรือว่ายังไงดีครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอ็มบัปเป้ครับ และภาคนี้นะครับต้อนรับการกลับมาของเชเดอร์โรนัลโดกลับมาแมนยูแล้วซีซั่นนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะ เลือก สนามนะครับ สนาม เข้าเกม เพื่อให้เห็น detail ของ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัว 3D นะฮะ 3D ของภาคนี้ว่า จะขนาดไหนนะครับ อันนี้บอกก่อนว่ามันเป็นเพย์สลิมนะครับ ไม่ใช่เป็น ตัวโปรนะครับ เพราะฉะนั้น ภาพแล้วก็ frame rate หรือว่าความสวยงามของภาพอาจจะ drop ลงบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ได้แหละนะครับ มาเราพบกับ คู่ เกือบจะหยุดโลกนะครับ มาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสนาม มาเจอกันนะครับระหว่าง เขาพากไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่อยาก พากซ้ำนะครับ
All over the field, particularly in those central areas. Never seem to be
เนี่ยครับดูนะครับ ความละเอียดของตัวละครก็ ถือว่าดีขึ้นกว่าภาคก่อนนะครับ ความคมเข้มความ แสงและเงานะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะดีกว่านี้นะไป Play 5นะครับ DKR ครับผู้รักษาประตูของแมนยูแล้วก็กองหลังนะครับชอครับ 4 คนนะครับ เล่นระบบ 3-3-4 นะฮะ ก่อนอื่นผมต้องขอเกริ่นบอกว่าการพากย์บอลเนี่ยผมไม่ค่อยสันทัดนะครับ แต่ก็พอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูความเรียวนะครับของนัดนี้ครับดูครับ นี่เนย์มาร์นะครับรอยสักเต็มตัวนะครับเรามาดู ผู้รักษาประตูของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเบอร์ 99 นะครับ ไม่ใช่ 69 นะฮะ โอ้โหกองหลังนี่เล่นระบบ 3-2-5 นะครับกองหลัง 5 เลยครับผม สามทหารเสือครับเนย์มาร์จูเนียร์ครับเอ็มเปเป้แล้วก็เมสซี่นะครับ
Thank you for attending the Theatre of Dreams.
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า
Enjoy the match.
ผมจะล้มได้หรือเปล่าจากเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่าผมเลือก beginner ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้ยากเกินไปนี่เชโดเราฟิตครับดูครับแม่น่าจะเมสซี่เราก็ใช้เล่นนะครับเนี่ยดูโอ้ เอ็มเปเป้เราครับไม่ต้องห่วงครับแหม หลายภาคแล้วที่เขา ออกตัวมาเป็น ปกเกมนะฮะ ผมเรียกง่ายๆสั้นๆนั่นนั่นน่ะอันนั้น นี่กับ เราจะส่งให้โอ้เชโด โรนัลโดได้แล้วครับ ยิงครับโอ้โหแต่ อันนี้ผมไม่ได้ปิดอะไรเลยเนี่ยปกติจะปิดตัวที่ขึ้น เนี่ยครับโอ้ยิงวืดนะฮะวืดจริงๆแบบ เนี่ยแสงและเงาภาคนี้ถือว่าโอเคนะ จริงๆทำได้น่าจะนานแล้วครับแต่กักไว้ ชูนิ้วชูนิ้ว เปิดให้กับเพื่อนแล้วเพื่อนมงครับโอ้จะมงออกไปโอ้ รอยสักทั้งตัวเลยนะครับเนี่ย เนี่ยครับมงออกเหมือนเห็นโกอยู่ตรงนั้นนะฮะแม่ มีลายสกอตสีเหลืองด้วย คนดูในสนามนะครับ อ่ะเป็นการโต้กลับของปารีสแซงต์แชร์แมง ก็เปิดมาเบาๆอ้าว เข้ามากับ แม็กโทมินี่นะครับ ผมอ่านผิดขออภัยนะครับแม็กโทมิเน่ครับ นี่สองรอบแล้วนะ ทีมวิวเวอร์ครับทีมวิวเวอร์เป็นสปอนเซอร์ของแมนยูครับเห็นที่เสื้อไหมครับ เขาอ่านว่าอะไร ผู้เล่นของฝั่งปารีสที่ผมจะพยายามไม่อ่านนะครับเพราะว่าอ่านไปก็ผิดนะฮะ จะอ่านแค่เขาเรียกอะไรอ่ะผู้เล่น กรรมการให้เล่นต่อนะครับผู้เล่นเฉพาะที่ดังๆเท่านั้นนะครับ ดูไปก็รู้สึกถึงความ ไม่อยากที่จะดูแล้วนะครับเพราะว่าภาคอะไรก็ไม่รู้ ผมเอามาให้ดูนะครับว่าถึงความ เรียลของภาคนี้นะครับ ตัวละครแล้วก็แสงสีนะครับเฟร็ดครับ เฟร็ดให้กับ เฟอร์นันเดสครับเฟอร์นันเดสจ่ายให้กับซานโชนะครับ ซานโชให้กับเชโด เซนโชเรียกมาที่โอ้แต่เชโดส่งไปให้อาใครอ่ะ แปลกไม่เป็นไรครับเซนโชยิงโอ้โหบอกว่า ก็ประตูมันโคตรกว้างนะครับแต่ว่าก็ยิงไม่เข้านะครับหลายรอบแล้วคนนี้เนี่ยฮะ ยิงพลิกออกเสาเลยครับโอ้ ดูครับ อันนี้ผมเล่นแบบ beginner หรือว่า โปรกันเนี่ย ปรีเข้ามานะครับปรีเข้ามาครับ แม็กโทมิเน่ครับโทมิเน่ ยิงแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหลูกมันขย้อนออกนะครับแต่ก็ยังกำหมัดครับว่าดีใจที่เซฟได้ เนี่ยฮะ อะชอโอ้ยรับไม่อยู่แต่ก็เซฟได้เว้ยเป็นไงเราเฮ้ย เปิดนะครับ เฟอร์นันเดสจะเป็นคนเปิดนะครับเปิดให้กับเพื่อน ขึ้น แต่โดนกองหลังสกัดนะครับ เฟรดครับเฟรดหามุมแล้วก็ยิงเบาๆก็ออกอีกแล้วภาคนี้ยิงนกเก่งนะครับหรือว่าผม เขาเรียกอะไรอ่ะ บังคับให้เป็นก็ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่า ผมเพิ่งเล่นไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับก็ ลงคลิปเลยนะ เพื่อให้เห็นถึงความ ไวนะครับของ เชดอ โทษนะครับโทษโอ้โห เผลอไปกดแบบโดนปุ่ม PS ครับเด้งออกข้างหน้าซะงั้น เชโดครับดู replay โอ้โหยิงนกยิงปวกยิงทุกอย่าง เนี่ยดูครับแต่หน้าภาคนี้ดูแบบแปลกๆนะเชโดเนี่ย อันนี้ผมเปิดเสียงผู้บรรยายภาษาอังกฤษเบาๆนะครับคลอๆไป
Composure in front of goal.
เฟร็ดครับ เฟร็ดเลี้ยงดูเพื่อนครับ โรนัลโด้ครับโรนัลโด้ปรีเข้าไปต้องยิงให้เข้าแล้วครับลูกนี้ เรียบร้อยครับผมโม 1-0 เจโดเกิดความดีใจเนี่ยกลับมาแมนยูก็อย่างเงี้ย comeback เนี่ยมีเลี้ยง วิ่งหลอกเพื่อน นะมาดีใจคนเดียวนี่ตบมือเย่ ท่าหลักท่าเอกลักษณ์ของเขานะครับ ดูครับ ฉายเดี่ยวขึ้นมาไม่สนใจเพื่อนว่าจะตามขึ้นมาทางซ้ายยิงแม่งเข้าไปเลยครับผมโอ้โห ดูครับ เขาเรียกว่า ยิงลอดตัวผู้รักษาประตู โอ้ไปแค่แล้ว โอ้ เห็นเปเป้ครับเปิดให้กับ มีเห็นไหมมีเสียงพากย์นะครับของ ที่สนามนะครับบอกว่าโรนัลโดยิงเข้านะครับ แล้วลูกนี้ยังไงอีกครับผม เผลอไปกดอีกแล้วเหรอ สองรอบแล้วนะ คืออะไรที่มันไปโดนเนี่ย หรือว่ามันเด้งออกเอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เซโดยิงทีไรต้องเด้งออกนี่ตลกนะเอาใหม่ ยิงใหม่ โอ้โห สรุปคือนิ้วผมไปโดนนะครับผู้ชม ยิงไม่เข้า ไม่ดูละให้เพื่อนเปิดเลย เพื่อนเปิดโขกเบาๆออกสิครับ พลาดหลายรอบแล้วครับเนี่ยโขกนะครับแต่ว่ามันเหินครับลูกมันไม่กดนะครับ เนี่ยเหินข้ามคาน แม่ ถือว่าเป็นภาคเขาเรียกอะไรอ่ะ ประเดิมโควิดซึ่งกำลังจะหมดนะครับหรือว่ามันไม่ได้หมดหรอกแต่ว่ามันก็ซาซาไปนะครับทุกคนก็มีภูมิกันหมดแล้ว พูดมากทำไมเจโดยิงไม่เข้าอีกแล้วนะครับ คือโกแบบ มันปล่อยยิงง่ายจังวะอะไรประมาณนี้นะครับ ให้มีโอกาสได้ทำงานบ้างนะ โยนครับ
Very effective clearance.
เฟรดครับอีกแล้วครับเราจะให้ใครดีเชเดอร์ได้อีกแล้วก็ยิงให้เข้าสิครับโอ้โห ถึงขนาดไหว้นะครับไหว้บอกว่า ยิงให้มันเหยียบวืดแบบนี้เลยนะ เนี่ยไหว้เลยพนมมือเลย ฉันจะเป่าคาถา พอแล้วลูกเดียว ก็ถึงเอา ท้า ก็ยิงมาแล้วก็โอ้โหเฮ้ย ภาคนี้เขาเรียกว่าผมนกว่ะ ดูดิ โกแม่งต้องใหญ่เว้ยเฮ้ยจะยิงอะไรนะ ไม่ได้ปิดแอสซิสต์นะครับหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจคือมันช่วยซะจน เละป่ะเนี่ย
Being pressed and pressed high. And after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
แมสซี่ครับแมสซี่โดน เอาขาบังเบาๆก็ไปไม่ได้เชเดอร์ไม่ เชเดอร์ต้องให้เพื่อนแล้วล่ะเพื่อน ยิงดิครับผมอะไรวะ เฮ้ย อะไรคุณ โอ้โห เล่นเอากล้องที่โกสั่นเลยนะครับ ก็เอานะเดี๋ยวเป็นประสบการณ์ ยิงชนนู่นชนนี่ยิงนกวืดไม่เป็นไรครับ เรานำอยู่ 1-0 ทดเวลาอีก3 นาทีนะฮะ นั่นนะมีเอาตัว เชดโดเลี้ยงจนหมดเวลาคิดดูเลย
We've reached the halfway point. Here is
เอาเป็นว่าก็ดูบรรยากาศครับความใหม่ความเรียวนะครับของ FIFA23 ซีซั่นนี้คริสเตียโน โรนัลโด้นะครับ
Just because of his goal, but his general play.
นาทีที่ 29 ครับล่อไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนำปารีสแซงต์แชร์กแมงไป 1-0 นะฮะก็ สุดยอดครับ เรามาดูไฮไลท์นะครับ เนี่ยดูความวืดครับยิงไปกาดแล้วยิงไหมบนสนาม เซ็งไปหนึ่งรอบ เฮ้อ มานาทีที่20หวดด้วยเท้าขวาครับผมลูกเหินเบาๆแล้วก็ โกปัดออกไปได้ แล้วโกก็ดีใจครับบอกแม่งรับได้แล้วว่ะลูกต่อไปนาทีที่25เชโดเลี้ยงเข้ามาเชโดยิงด้วยซ้ายกะยิงกล้อง
Disappointing effort, obviously.
กะยิงกล้องข้างสนาม
Just didn't make the right
ก็เซ็งไปครับแม่ ภาคนี้เราเป็นอะไรไป
Cristiano Ronaldo.
นาทีที่29ครับลูกนี้แหละครับไม่มีการพลาดใดๆทั้งสิ้นเลี้ยงเข้าปีๆเข้าไปแล้วก็ยิงลอดผู้รักษาประตู ไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับแม่ตรงกรอบ แล้วก็ท่าประจำตัวครับโอ้โห นาทีที่35ครับเชโดได้อีกแล้วแล้วก็ หวดเข้าไปแบบ ผ่านเพื่อนไปเบาๆนะครับเบอร์99นะไม่ใช่69ผู้รักษาประตูปัดออกไปได้ นาทีที่36ครับเพื่อนโยนเข้ามาแล้วก็กะจะโขกครับแต่ว่า ลูกมันไม่มุดลงมันเหินฮะทำให้พลาดไปอีกหนึ่งลูก
Closely monitored the header well off.
เนี่ยครับ เราตัดเข้าครึ่งเวลาของ ช่วงที่2เลยแล้วกันนะครับ แมนยูนำอยู่ 1-0 นะครับ อ่ะไป
And the ball moving again, advantage United, and plenty of time for a few twists and turns here.
เชโดเปิดให้กับ แม็กโทมิเน่ครับ ผมอ่านผิดอีกแล้ว เอเลนกาครับเอเลนกาให้กับเชโด เชโดเลี้ยงหรอเชโดผ่าตรงกลางเข้ามาแล้วก็ ส่งให้เพื่อนซะงั้น
I think you could call that
แม็กโทมิเน่ครับยิงเข้าไปแล้วครับโอ้ยทีเงี้ย เข้า โอ้โหลื่นไปถ้าออกอีกนิดเดียวนี่เข่าถลอกนะฮะเนี่ย ดูไฮไลท์ครับโอ้โหเชโดแบบกะส่งให้เพื่อนแต่ว่าโดนกองหลังบล็อกแต่เขาแย่งกลับมาได้แล้วก็ยิงหวดกลับเข้ากับ ข้างเสาอะ เข้าตะข่ายข้างเสาอะคิดดูดิโอ้ ผู้รักษาประตูเราไม่ใช่เบอร์69แต่ว่าเบอร์99เป๋ไปครับเนี่ย ฉีกอกดีใจนะครับเชโดก็มา เอ็มเปเป้ครับเปิด
Goal for Manchester United,
2-0 now and back underway.
number 39, Scott McTominay.
เชโดได้บ่อยนะครับ เชโดไม่มีเพื่อนเลยเชโด เห็นการมาเข้าของผมไหมครับ อ่ะเช โด ยิงออกอีกแล้ว เนี่ยครับ กองเชียร์ก็เซ็งนะครับบอกว่ายิงออกบ่อยเกิน ที่ผมไม่ได้ปิดนะเนี่ยมันก็เลยแบบ เห็นมุมไปหมดเลยเห็นความพลาดของคนบังคับ เดี๋ยวต้องปิดนะปิดเมื่อกี้ปิดไปแล้วนะแต่ไม่จำนะครับเชโดได้บอลอีกแล้วครับ ได้บ่อยเหลือเกินหวดโอ้โหเข้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ 3-0 ครับขึ้นนำครับแมนยู ดูดิฮะโอ้โห ไม่บัง ไม่บัง แล้วคุณรีเพย์ตรงไม้บังกล้องไม้บัง
Waste this chance.
เนี่ยครับรับลูกได้แล้วก็แบบกองหลังเปิดให้ยิงฮะ
That's a good point.
ก็เข้าครับ ทีมวีเวอร์นี่เป็นสปอนเซอร์เลยนะเห็นไหม โอ้โหเนี่ย หวดมาแล้วก็แบบแหมมีแบบเบรกด้วยนะ โอ้โหภาคนี้ทำละเอียดดีครับ ก็เพื่อนๆก็ดีใจครับ เชโดเรากลับมาแล้วก็ ทำประตูได้นะ
Goal for Manchester United,
3-0 ครับผม
And United beginning to run away with this.
number 7, Cristiano Ronaldo.
อ้าวเอเลก้าไปเลี้ยงบังแล้วก็เอาละครับเอเลก้าครับ เอเลก้าเข้าไปแล้วครับแล้วก็ ยิงโอ้โหมัน จังหวะมันคืออะไรเนี่ย
Calm on the ball.
เดี๋ยวนะตะข่ายมันกว้างกว่าเสาไม่ใช่เห
Well, I have to say, I thought that had to be going in.
รอวะ เอาใหม่ไม่เป็นไร
Such a good effort.
เอเลก้าครับ ต้องยิงแต่ว่าโอ้โหเห็นมุมไหมเนี่ย ภาคนี้มีแถบชูตนะครับ แต่ว่าผมก็ดัน เห็นแถบชูตไหมผมยิงออกนะ เห็นความเงางามของ ผิวสีไหมครับแหมจะ ผิวสีของ ชูตเตอร์เมื่อกี้นะครับที่ยิงนะครับเงาทีเดียวนะฮะ ลามอสครับแหมไม่ได้เจอเขามานานเขามีเขาแพะนะฮะ ลามอสโดนตัดไปได้เชโดมาแล้วเพื่อนชี้นิ้วสั่งแล้วครับบอกว่าส่งมาเถอะ เอ้า ซะงั้นน่ะ เข้าซะงั้นน่ะ โอ้โหเชโดเราวิ่งไป หาใครดี
Well, as you can see, they finished this really easily.
ดูครับ กอง หลังนี่ก็จะบังก็
They don't give the keeper a chance, do they?
ไม่บังแต่ ว่า
That's a good goal.
ยิงเบาๆเข้าไปเลย เนี่ยยิงแบบแปรแบบเบาๆเลยผู้รักษาประตูก็ได้แต่แหงนมองได้แต่แหงนมอง
Goal for Manchester United, number 7, Cristiano Ronaldo.
Number 7 คริส เตียโนโรนัลโดโอ้
A reminder, tickets for the next game are available for sale after today's game.
เฟอร์นัน เดสครับ ส่งให้กับเพื่อน ยิง ต้องซ้ำแล้วครับต้องซ้ำแรงออก ขอบคุณมาก คือแบบ ถึงมีลูกศรผมก็ยิงไม่ได้
Really good going forward.
เพราะว่าอยากให้พ่อ สอนมากกว่า
They've created so many chances, and if they score again soon, it could become very embarrassing.
ปรีเข้าไปครับปรีเข้าไปครับแต่ละคน
To react to the pressure in a hurry.
Promise giving the ball away in that position.
ต้องยิงแล้วครับถึงจุดนี้ต้องยิงแล้วครับอ๋อผู้รักษาประตูยังเซฟไม่ได้ เอา เชโดเทพจริงว่ะเนี่ย เชโดโอ้โหแต่กลัวเทพกว่า
Well, that's easily done. My
ก็เอาเป็นว่าหอมปากหอมคอครับ โรนัลโด้เราก็ทำประตูได้นะครับในซีซั่นนี้นะครับกลับมา เขาก็พยายามยิงแล้วฮะ แม้แต่เมสซี่ก็ยังไม่ได้ทำประตูเลยนะเกมนี้
Delivering it.
โขกไปครับโขกออก
But a goal kick the outcome.
อันแน่ถือธงสาวถือธง จะเห็นได้ว่าภาคนี้มีซาวตะโกนร้องนะครับของ ผู้ที่อยู่ ข้างสนามนะครับ เอ้า ส่งลูกมาให้เชโดแบบนี้ก็ยิงไปเลยครับ เข้าไปอีกหนึ่งโอ้โหต้องดีใจกับเพื่อนหน่อยละดีใจกับเพื่อนหน่อยแล้ว นี่ตีลังกาเชโด เชโด ชอบจังเลยโกส่งมาให้ แบบว่าไหนๆก็ไหนๆละยิงเถอะยิงเข้าหน่อย
And that's what they try to do here.
เรียบร้อยครับดูครับ
And suddenly
ยิงเข้าไปด้วยขวาเต็มรักแล้วแบบโกแบบพร้อมที่จะล้มให้ลูกเข้า ยิ้มกุ้มกลิ่มโดนจับหัวด้วย เอเปเป้ครับเซ็งที่จะเปิดครับแต่ก็เปิดมาครับ
Number 7, Cristiano Ronaldo.
5-0 in this match.
นี่โดนตัดไปอีกแล้วเช โดได้บอลอีกแล้วครับผมเชโดเลี้ยงปีเข้าไปโอ้แต่โดนสกัดไว้ได้เพื่อนก็ยังไว้ใจโด โดหลอกทีนึงโดหลอกทีนึง แต่ยิงอย่างเดียวไม่ส่งให้เพื่อนนะคนเราก็อย่างเงี้ย
Well, this might not be the ideal situation for them.
เอา เฟรดครับเฟรดให้กับเชโด ยิงมันเต็มๆเข้าไปแล้วก็อีกแล้วมันต้องแบบนี้เชโดไปที่ร่มๆหน่อยลูก อ่ะแล้วก็ดีใจกับเพื่อนหน่อย โอ้โหคลานเข่า <laughs> ดีใจอะไรเนี่ยโอ้ ดีใจทั้งแถบ ไม่ใส่แมสด้วย
This is a
ทั้งสนาม
play. He makes the perfect connection.
ดูครับลูกนี้
It's so much.
ยิงด้วยเท้า ซ้ายเข้าไปอย่างสวยงาม
It's a great goal.
ขวดเต็มข้อ ดูครับมีจ้ำเวลายิงแล้วจ้ำหน่อยๆนะ ลูกมันจะเพิ่มความแรงคานจิกครับ คานจิกดีใจเมื่อกี้น่าจะออกแดดนะเนี่ย มีการเปลี่ยนตัวครับ ผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามีใครบ้าง อ่านยากครับ
Goal for Manchester United, number 7, Cristiano
นาทีที่ 84 ครับเชโด โรนัลโดเข้าอีกแล้ว
Ronaldo.
เหนื่อยหน่อยแต่ก็โอเคนะ
5 minutes to go.
Substitution for the visitors.
เดี๋ยวผมต้องไปหาวิธีเซฟการปิด
Coming off the pitch, number 17, Vitor Ferreira.
แท็บ โชว์พวกนี้นะครับคือ มันตั้งแล้วมันไม่ยอมจำนะ
Coming onto the pitch, number 19, Pablo Sarabia.
เชด ได้อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาดู ที่ ยิงไป ตรงตัวผู้รักษาประตูครับรับไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงทดเวลาอีก4 นาทีครับ ใกล้รู้ผลแล้วครับ 6-0 เรียบร้อยเชโดปิดเกมหน่อยปิดเกมหน่อยลูกรักเข้าไปแล้วครับเชโด เชโดเชโดดีใจในกรอบเลยลูก นั่นแหละดีใจในกรอบ ดีใจในกรอบเลยลูก ดีใจหน่อยดีใจออกแดดหน่อย ไม่รู้จะทำท่าอะไรแล้ว
You have to ask, where's the goal?
ลูกนี้ครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรกอง
It's completely exposed, but he still had to finish it.
หลังพลาดนะ เชโดก็ไม่รอช้าหวดด้วยเท้าซ้ายเข้าไปอีกแล้วครับผม
It's a good goal.
เนี่ยครับยิงไซด์ก้อยสักเล็กน้อยผู้รักษาประตูงงนะครับกระโดดลงเล่น แล้วก็ดีใจกับเพื่อนเหมือนเดิมครับ
Goal for Manchester United, number 7, Cristiano Ronaldo.
นาทีที่ 90 ครับ number 7 ครับ หมดเวลาพอดีครับทดเวลาไปเรียบร้อยก็ โอ้ โหเชโดกลับ
Well, it was a very short performance, wasn't it?
มาเบอร์ 7 ก็เข้าไป 7-0 โอ้โห
I was particularly impressed with their play going forward.
มาจับมือกับ ผู้ตัดสินนะฮะ
Really lively, almost cutting through at will at times.
แล้วก็
The result was never really in doubt.
เป็นการกลับมานะครับ พยายามถึง 18 ลูกด้วยกันเข้าไป 6การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของเชโด โรนัลโด ชอบจริงอ่ะชอบจริง เขาเป็นผู้เล่น ในตำนานก็ว่าได้ นะแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เนี่ยครับดูภาพของ PS4 นะฮะ PS4 FIFA23 นะครับหมายล่าสัตว์นะครับ ทีวีเวอร์ครับสปอนเซอร์ของแมนยูนะครับ เสื้อตัว 3,000 เตรียมไว้ ของแท้ เนี่ยครับยิงด้วยเท้าซ้ายแล้วก็แบบมีกลึกนิดนึงถ้าเป็นจังหวะของกอล์ฟเนี่ยก็คือแบบ มันต้องมีวงสวิงนะฮะ กระโดดเข้าไปดีใจกับ กองเชียร์นะฮะ นาทีที่ 77 ครับผม เบอร์ 7 เชด ยิงหวดด้วยเท้าขวาเข้าไปสวยงามมาก เลข 7 ต้องมาแล้วว่างวดนี้โอ้โหตีลังกาโชว์ นาทีที่ 84 ครับเชโดก็ยังได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนแล้วก็เลี้ยงเข้าไปใน กรอบนะครับแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้าย เข้าไปอย่างสวยงามครับผม คลานโชว์หน่อย คลานเข่าโชว์เนี่ยท่าดีใจอะไรวะ นาทีที่ 90 ครับนาทีสุดท้าย เชโดก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับหวดด้วยเท้าซ้ายเหมือนเดิมปัด เหมือนจะก้อยแต่ว่า เข้าไปตรงตะข่ายนะครับ ก็ จบเวลา เต็มเวลาเนี่ยล่อไป 7-0 ปารีสนี่หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลย นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมาก